เอา
คืนนี้เขี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จ คราวที่คุณครูยังชมเลยว่ากลุ่มเราทำงานดีถ้านายไม่พอใจเอาไปทำเองแล้วกันสายตาที่จ้องมาทำให้นิพนธ์คอย่นไม่กล้าสบตาด้วย อ้าว แล้วนายจะไปไหน มีดีถามพนาที่กำลังจะลุกขึ้น พนาชี้ให้ดู ครูปองใจที่กำลังหอบของพะรุงพะรังเตรียมตัวจะกลับบ้าน เราจะไปช่วยคุณครูก่อนเดี๋ยวกลับมา ไม่ต้องเลย ครูปองถือได้อยู่แล้ว ไม่งั้นจะหอบมามากมายอย่างนี้หรือ กินขนมดีกว่า เสียงสั่งของมีดีและขนมที่ยื่นมาตรงหน้าทำให้พนานั่งลงอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่แล้วพนาก็ยิ้มออก เมื่อเห็นภาณุเดินตรงเข้าไปช่วยถือของทั้งหมดให้ครูปองแล้วเดินไปส่งที่รถ ไอ้หมอนี่ชอบเอาหน้าเอาหน้าเรื่อย ชอบประจบครูไม่เข้าท่าเลย มีดีพูดเสียงกร้าวแบบไม่พอใจ ทำให้พนาต้องหยุดคำพูดที่จะพูดออกมาว่าภาณุก็เป็นอย่างนี้แหละชอบช่วยเหลือคน ไม่ใช่เฉพาะแต่ครูเท่านั้น ขนาดหมานอนดิ้นเพราะกระดูกติดคอ ภาณุยังอุ้มไปหาหมอเลย คอยดูนะ ถ้าประธานนักเรียนคนใหม่คือนายมีดี และก็เจ้าภาณุได้ล้างส้วมตลอดชาติแน่ เพื่อนบางคนตบมือหัวเราะชอบใจคำพูดของมีดี แต่บางคนจำต้องทำตามเพื่อนเอาใจ เพื่อเอาใจ เพราะถึงอย่างไรขนมของมีดีก็ยังอยู่ในปาก ไปกลับบ้าน จะไปทำรายงานแล้ว สิ้นเสียงมีดี เพื่อนๆก็ลุกขึ้นตาม ลุกขึ้นเดินตามไปทันที ลูกพี่สั่งอย่างไรลูกน้องทำตาม ไม่ต้องคิดอะไรเอง วันรุ่งขึ้น ณ สถานที่เดิม เวลาเดิม และคนกลุ่มเดิม มีดีโยนกระเป๋าหนังสือลงบนโต๊ะอย่างขัดใจ ใครจะไปคิดว่าเมื่อคืนไฟดับรายงานก็เลยไม่ได้ทำ ครูก็ฟัง ครูก็ไม่ฟัง หาว่าเราไม่รับผิดชอบเพราะสั่งงานมาเป็นอาทิตย์แล้ว อย่างนี้จะเป็นประธานนักเรียนได้อย่างไร คอยดูแล้วกันประธานนักเรียนคนใหม่ ต้องชื่อนายมีดี มีดีหน้าเครียดเสียงน้ำเสียงบ่งบอกความโกรธอย่างเต็มที่ แล้วสุดท้ายก็บอกออกคำสั่งไป ไปโรงอาหารไปคลายความเครียดหน่อย มีดีออกเดินนำหน้าเพื่อนด้วยอารมณ์ขุ่นมัว ไม่ทันสังเกตเห็นน้องป ห้า กำลังวิ่งเล่นไล่จับกัน มีดีจึงชน น้องเปีย น้องเปียคู่คน หนึ่งอย่างแรงจนน้องเปียคู่เซ ถลาล้ม กระแทกพื้น วิ่งยังไงไม่รู้จักดูตาม้าตาเรือ มีดีเอ็ดตะโลลั่น แต่คงนึกอะไรขึ้นมาได้ มีดีเลยเปลี่ยนน้ำเสียงให้นุ่มนวลลง เป็นยังไงเจ็บไหม อ้าว เอาเงินไปกินขนมแล้วกัน น้องเปียคู่ยังไม่ได้อ้าปากตอบเลย ธนบัตรใบหนึ่งก็ถูกยึดใส่มือ แล้วเจ้าของเงินก็เดินจากไป น้องเปียคู่ มองตามด้วยความงุนงง เป็นอะไรไป จุ๊บ ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้อย่างนั้น ล่ะ เสียงใครคนหนึ่งดังขึ้นข้างๆพี่ภานุนั่นเอง น้องเปียคู่หรือจุ๊บเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ภานุฟัง แล้วชี้ให้ดูแผล ที่ขาดูสิคะพี่ภานุ พี่มีดีเขาไม่ฟังเลยว่าจุ๊บเจ็บตรงไหน แผลจุ๊บ ราคายี่สิบบาทเท่านี้นั่นเอง จุ๊บตาแดง ทำท่าจะร้องไห้ อย่างร้องอย่าร้องน้องจุ๊บ พี่มีดีเขาคงรีบไปทำธุระนะ อย่าโกรธเขาเลย เดี๋ยว พี่พาไปทำแผลเอง แผลแค่นี้เรื่องเล็ก เดี๋ยวไม่กี่วันก็หายแล้ว แล้วพี่มัธยมก็จูงมือน้องประถมไปทำแผลที่ห้องพยาบาลจากนั้น ก็พาไปส่งที่จุดนัดรอแม่มารับ พี่ภานุจะรีบไปไหนคะ นั่งเป็นเพื่อนจุ๊บก่อนไหมดีกว่า ก่อนได้ไหม จุ๊บก็กับจุ๊บอยู่กับเพื่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว พี่ต้องไปรีบซ้อมบอล เพื่อนๆรออยู่ พี่ภานุจะไปแข่งบอลที่ไหนคะ ก็รายการชิงแชมป์ของจังหวัดวันอาทิตย์นี้ ที่โรงเรียนเราได้เข้ารอบชิงแล้วไง อ๋อ จำได้แล้ว จุ๊บจะไปเชียร์ค่ะ ขอให้พี่ภานุชนะชนะ จุ๊บตบมือเชียร์ก่อนล่วงหน้า วันแข่งขันมาถึง กองเชียร์ของผู้เข้ารอบทั้งสองฝ่ายคึกคัก ต่างตะโกนส่งเสียงเชียร์กันกึกก้อง เมื่อกรรมกรรมเมื่อกรรมการเป่านกหวีดเริ่มแข่งขัน ภาณุในตำแหน่งกองหน้า นอกจากจะจ่ายบอลให้ปีกซ้ายปีกขวาได้แม่นยำแล้ว ยังครองบอลได้ดี แล้ววินาทีทองก็มาถึงภาณุลูกยิงลูกเข้าประตูได้เป็นลูกแรก ท่ามกลางเสียงเฮแสดงความยินดีจากกองเชียร์อย่างถล่มทลาย เมื่อเริ่มเกมใหม่โอกาสทองก็มาถึงอีก เจ้าถ้าภาณุจะยิงประตูเองก็คงทำไม่ได้ แต่ภาณุกลับส่งบอลให้เพื่อนเป็นยิงเป็นผู้ยิงประตูแทน เสียงตบมือชมเชยดังก้องสนาม นี่แหละลูกผู้ชายที่แท้จริง ไม่ทำตัวเด่นแต่เพียงคนเดียว สมกับทำงานร่วมกันเป็นทีม คงไม่ต้องบอก ทุกคนก็รู้ว่าโรงเรียนของภาณุได้เป็นแชมป์ของจังหวัดปีนี้ จิตชื่อของภาณุติดปากนักเรียนทุกคน ไม่มีใครที่ไม่รู้จักกระแสความนิยมนี้ น่าจะมีผลต่อการตั้งอาทิตย์หน้า ทำให้มีดีเครียด มีความกะมีความวิตกกังวลสูง ดังนั้นการประชุมของคนกลุ่มเดิม ณ เวลาเวลาเดิม ณ สถานที่เดิมจึงเกิดขึ้น เจ้าภาณุมีคะแนนนำขึ้นมาอย่างนี้ คงปล่อยไว้ไม่ได้แน่คงปล่อยไว้ไม่ได้ เราต้องจัดการอย่างใดอย่างหนึ่ง มีดีหยุดคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะสั่งงานต่อ ไปบอกพวกหัวหน้ามอต้นมอปลายทุกห้องว่า อาทิตย์นี้เราจะเลี้ยงวันเกิด เชิญทุกคนมากินอย่างไม่อั้น ของขวัญไม่ต้องเอามาแล้ว เสียงนี่คะแนนเสียงจะไปไหน พูดจบ มีดีหัวเราะเสียงดังลั่นท่ามทั่ว ท่ามกลางเสียงตบมือชมเชยของเหล่าพรรคพวกที่มีลูกพี่ฉลาดหลักแหลมและรวยอย่างนี้ กลุ่มของมีดีกลับไปแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครหันกลับมา จะเห็นจุ๊บและเพื่อนเพื่อและเพื่อนอีกสามคนเดินออกมาจากหลังพุ่มไม้ซึ่งไม่ไกลนัก ทั้งสี่คนปรึกษาอะไร